ครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับผมก็มาอัปเดตในส่วนของแอปแจก True Money Wallet นะครับหรือเป็นแอปหาเงินฟรีเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับผมนะก็สามารถที่จะทำเงินได้ตั้งแต่ สิบ บาทจนถึง หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับวันนี้นะครับมีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะครับก็คือว่ากิจกรรมนี้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า เมื่อวานอีกนะครับแต่ว่าวันนี้ผมมาอัปเดตวันที่ สามสิบ นะครับเดือนเมษายนนะครับสองห้าหกห้า นั่นเองนะครับผมนะซึ่งเป็นกิจกรรมของแอปพลิเคชันอะไรเดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับแต่ว่าก็ก็ต้องบอกก่อนนะว่าแอปนี้นะครับไม่ต้องลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับนะเราทำฟรีนะครับแล้วก็จ่ายเงินจริงนะครับโอเคเดี๋ยวเรานะครับไปลุยกันเลยนะครับ สำหรับแอปในวันนี้นะครับก็มีชื่อว่าแอป Piggy Go ทุกคนนะคือเป็นแอปในส่วนของการเล่นเกมแล้วก็ทอดลูกเต๋านะครับแล้วก็ทำกิจกรรมภายในแอปนะครับซึ่งกิจกรรมตอนนี้ก็คือเป็นกิจกรรมของการแจก True Money Wallet นะครับผมนะแต่ว่าต้องบอกก่อนเลยนะว่าสำหรับแอปพลิเคชันนี้นะครับใครที่สามารถที่จะหาคะแนนเพื่อที่เราจะไปแลกเป็นเงินได้นะครับการถอนเงินนะครับเร็วมากเลยนะครับภายในประมาณหนึ่ง สาม วินาที หนึ่ง สอง สาม วินาทีแบบนี้เงินก็เข้ามาเลยทุกคนนะบางทีไม่เกินสิบวินาทีด้วยซ้ำไปทุกคนนะครับผมนะ วันนี้ผมก็จะลองนะครับถอนเงินด้วยนะครับในส่วนของกิจกรรมนี้กิจกรรมนี้นะครับเพิ่งเปิดเมื่อวานเองนะครับเพิ่งเริ่มเองนะครับก็ให้ทุกคนนะไปดาวน์โหลดก่อนเลยแล้วกันเนาะถ้าใครที่อยาก จะเล่นนะครับในส่วนของแอปนะ PiggyGo นะครับก็ให้เรานะครับกดดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งให้เสร็จนะครับหลังจากที่เราดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งเสร็จแล้วให้เรากดคำว่าเล่นได้เลยนะครับ อ่านะครับเมื่อเรากดเข้าเข้ามาแล้วทุกคนนะครับผมมันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะแต่ว่านะครับอันที่จริงก็คือว่ามันจะให้เราล็อกอินนะครับผ่าน Facebook นะครับตรงนี้นะให้เรากดล็อกอินนะครับผ่าน Facebook เพื่อที่เราจะเชื่อมต่อกับบัญชีของ Facebook ก่อนนั่นเองนะครับหลังจากที่เราเชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้เรากดปิดไปเนาะตรงนี้นะครับที่มันเขียนว่าสามร้อยยี่สิบห้าบาทสี่ร้อยยี่สิบห้าบาทหกร้อยบาทตรงนี้ไม่ต้องกดนะ อันนี้คือนะครับเราต้องเสียตังค์เราไม่ต้องเสียตังค์นะเราไม่เสียตังค์นะครับฉะนั้นก็เราก็อย่ากดนะครับให้เรานะครับไปกดที่เครื่องหมายกากบาทตรงนี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับตรงนี้ก็ปิดไปก่อนนะอ่าแล้วก็กากบาทปิดไปเลยนะอ่าตรงนี้แหละ นะครับเราจะมาหาเงินกันนะครับถ้าเราจะหาเงินเราต้องมีซองสีเขียวอันนี้นะครับซึ่งของเพื่อนๆถ้าใครที่เพิ่งเล่นมาใหม่นะครับเพื่อนๆจะอยู่ที่เลเวลหนึ่งอยู่นะครับเพื่อนๆต้อง มาอัปเกรดก่อนนะครับอัปเกรดเกาะของตัวเองนะเพื่อนๆจะยังไม่มีซองสีเขียวนะครับเพื่อนๆต้องมาที่ตรงนี้นะครับผมตรงนี้นะ กดนะครับทุกคนนะกดไปเลยปั๊บเลยนะ แล้วก็ตรงนี้นะครับเราก็มาดูเกาะของเรานะว่าเราอยู่เกาะเท่าไหร่ผมอยู่เกาะที่หนึ่งร้อยนะครับตรงนี้นะ ซึ่งของเพื่อนอยู่เกาะที่หนึ่งนะเกาะที่หนึ่งจะยังไม่สามารถที่จะทำเงินได้เพื่อนๆต้องอัปเกรดนะครับเกาะตรงนี้นะครับ เพื่อนๆต้องอัปเกรดนะครับเกาะตรงนี้นะครับให้เป็นเกาะที่สิบขึ้นไปนะครับ สิบขึ้นไปนะอ่าตอนนี้ผมอยู่ในเกาะที่หนึ่งร้อยก็หมายความว่าผมอยู่ในเกาะที่สิบขึ้นไปแล้วนั่นเองนะครับวิธีการอัปเกรดเกาะของเราเราก็มาอัปเกรดนะแต่ละส่วนนะครับตรงนี้นะครับมันจะมีแต่ละส่วนนะครับตรงนี้อ่ะ นะครับทั้งหมดนะมีห้าส่วนด้วยกันเนาะแต่ละส่วนมันจะมีทั้งหมดห้าดาวด้วยกันนะครับเราก็ต้องอัปเกรดเกาะให้เต็มห้าดาวทุกช่องนะทุกส่วนด้วยกันเนาะซึ่งการที่เราจะอัปเกรดเกาะนะครับเราต้องมีเหรียญด้วยนะครับตรงนี้คือเหรียญเนาะเหรียญตรงนี้เอาไว้อัปเกรดเกาะนะส่วนคะแนนที่เราจะนำไปแลกเงินนั่นอีกต่างหากเดี๋ยวผมจะสอนนะก็ให้ดูนะครับให้ดูให้จบนะครับวิดีโอนี้นะครับก็วิธีการหาเหรียญก็ให้เรานะครับมาที่ตรงเครื่องหมายลูกเต๋านะครับกดเข้าไปแล้วก็ดูว่าตอนนี้เราสามารถที่จะทอดลูกเต๋าได้กี่ครั้งนะครับผมสามารถทอดได้ สามพันหกร้อยสี่ ครั้งด้วยกันซึ่งผมจะทอดแต่ละครั้งก็คือหนึ่งร้อยครั้งด้วยกันนะครับผมนะผมก็จะเลือกเป็นหนึ่งร้อยครั้งเลยนะครับอ่าตรงนี้เลยแล้วก็ผมก็จะกดค้างไปนะครับ นี่เลยนะครับผมนะ ก็แบบนี้เลยอ่ะสังเกตว่าตัวละครของผมนะตอนนี้มันหิวอยู่นะมันหิวเบอร์เกอร์อยู่ผมก็จะหยุดแล้วก็ให้มันไปกินเบอร์เกอร์นะครับวิธีการให้เขาไปกินเบอร์เกอร์ก็มากดที่ตรงนี้ทุกคนนะกดเข้าไปปั๊บเลยนะครับ แล้วก็ให้เราเลือกเลยนะกดฟรีไปเลยนะครับ อ่าก็ตัวละครของเราก็กินเบอร์เกอร์แล้วเหลืออีกสามตัวสามตัวนี้ก็ถ้าเราไม่มีเบอร์เกอร์ฟรีนะ แล้วก็กดนะที่เป็นวิดีโอนะเราแค่ดูวิดีโอไปหนึ่งวิดีโอเราก็สามารถที่จะให้เบอร์เกอร์แก่ตัวละครของเราได้แล้วนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมดูวิดีโอก่อนเลยแล้วกันนะครับ โอเคทุกคนนะครับผมนะตอนนี้ผมก็ได้ทำการนับให้เบอร์เกอร์ เรียบร้อยแล้วทุกคนนะครับตรงนี้นะเพื่อนๆก็จะเห็นว่าจะมีตัวนับเวลานะครับอีกประมาณสี่นาทีเราก็สามารถจะให้อีกนะครับส่วนตัวนี้ก็คือเป็นเลเวลนะก็คือเป็นเลเวลของ อ่า เอ็กซ์ พี นะหรือ เอ็กซ์ พี คือเป็นค่าประสบการณ์ของตัวละครของเรานะครับผมก็จะเลือกเป็นตัวละครนี้นะครับแล้วก็จะไปเล่นต่อนะครับ ทีนี้นะพอเรามีคะแนนแล้วนะครับเราก็ไปที่เกาะใหม่แล้วก็ไปอัปเกรดเกาะแบบนี้เลยทุกคนนะกดไปเลยเห็นไหมผมกดนะ นี่เลยทุกคนนะผมกดนะ แล้วก็ผมก็อัปเกรดต่อนะครับอ่าผมก็จะอัปเกรดให้มันหลากหลายเลยแล้วกันเนาะ เราอัปเกรดให้ครบทุกดาวในแต่ละส่วนนะครับมันถึงจะสามารถที่จะ ผ่านไปในส่วนของเกาะถัดไปได้นั่นเองทุกคนนะครับตรงนี้ ซึ่งเราก็ต้องมีเหรียญที่ค่อนข้างที่จะเยอะมากทุกคนนะอ่านี่ยังขาดอีกประมาณ สี่สิบเก้า ล้านเหรียญอ่ะเราก็ไปหาเหรียญกันต่อด้วยการทอดลูกเต๋าแบบนี้ทุกคนนะ อ่าเราก็ไปหาเหรียญกันต่อนะครับอ่าเก็บเหรียญไปเก็บเหรียญมา พอครบเราก็นำเหรียญนั้นไปทำการอ่าซ่อมหรือไม่ก็ทำการอัปเกรดเกาะของเรานะครับอ่าอันนี้ก็ได้รับ พิเศษแล้วน่าจะผ่านด่านนี้น่าจะอัปเกรดเกาะได้แล้วทุกคนนะอ่าเราก็เล่นแบบนี้เองทุกคนนะเกมนี้ไม่ต้องลงทุนนะครับไม่ต้องลงทุนนะใครที่อยากซื้อลูกเต๋านะครับผมแนะนำว่าเราไม่ต้องไปซื้อลูกเต๋าให้เสียเงินนะครับเพราะว่าถ้าเรามาล็อกอินบ่อยๆนะครับเราก็จะสามารถมีลูกเต๋าเยอะๆเองนั่นเองทุกคนนะครับผมนะก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของการหาลูกเต๋านะครับอันนี้ก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับผมนะมันก็ใกล้จะเต็มแล้ว นะครับอ่ารอสักครู่หนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมได้มาสามสิบสามล้านแล้วทุกคนนะสี่สิบ สี่สิบล้านแล้วสี่สิบหกล้านโอเคนะน่าจะผ่านนะทุกคนนะ น่าจะผ่านด่านนี้แล้วทุกคนนะเราไปอัปเกรดเกาะกันดีกว่านะผมมีอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบสี่ อ่าหนึ่งร้อยหกสิบสี่ล้านเหรียญด้วยกันนะครับเราก็จะนำเหรียญที่เรามีไปอัปเกรดเกาะกันนะครับเดี๋ยวดูกันว่าเวลาเราอัปเกรดเกาะมันจะขึ้นยังไงบ้างแล้วก็เรากดอะไรไปบ้างนะครับผม โอเคเราก็ไปอัปเกรดกันก่อนเลยกันต่อเลยแล้วกันกดปั๊บเลยนะครับ ทีนี้ผมก็จะไปอัปเกรดเกาะแล้วแล้วก็ผมก็ผ่านแล้วตรงนี้จากเกาะที่หนึ่งร้อยก็จะกลายเป็นเกาะที่ หนึ่งร้อยหนึ่งนั่นเองทุกคนนะอันนี้ก็คือผมก็รับรางวัลไปก่อนนะจาก ทางแอปนั่นเองนะครับผมนะ มาถึงตรงนี้แล้วถ้าเรากดไปยังสถานีต่อไปแล้วก็มันจะมีเครื่องหมายติ๊กแสดงว่า เราจะได้รับลูกเต๋าฟรีๆถ้าเราไปกดแชร์ไปยัง Facebook นะถ้าเราไม่อยากกดแชร์ เราก็เอาติ๊กออกแต่ว่าเราจะไม่รับเต่าลูกเต๋านั่นเองทุกคนนะ ก็ไปยังสถานีต่อไปนะผมก็ไปที่สถานีหนึ่งร้อยหนึ่งอ่ะอันนี้คือเป็นการอัปเกรดเกาะทุกคนนะเมื่อเราเล่นจนครบเลเวลไม่ใช่เมื่อเราเล่นจนครบเกาะที่ อ่าสิบขึ้นไปเนาะเราก็จะมีในส่วนของ อ่าซองสีเขียวนะครับเราก็กดเข้าไปในส่วนของซองสีเขียวตรงนี้ได้เลยนะครับผม โอเคทุกคนนะเมื่อเรากดเข้าไปแล้วนะครับตรงนี้นะครับเราก็จะเห็นคำว่าเชิญเพื่อนรับคะแนนสะสมนะครับตรงนี้ นะครับแล้วก็จะมีให้เราใส่รหัสแรกของรางวัลก็วิธีการใส่นะครับเราไปเอา ยู ไอ ดี กรอก ยู ไอ ดี ของเพื่อนที่เชิญคุณเพื่อช่วยให้เขาได้รับรางวัลนะครับอ่าแล้วก็เอา ยู ไอ ดี แล้วก็ใส่ ยู ไอ ดี นะครับใส่ตามนี้เลยนะ หนึ่ง หนึ่ง สาม สี่ แปด สาม ห้า แปด ทุกคนนะครับใส่ตามนี้นะครับผมนะแค่นี้เองทุกคนนะครับอันนี้คือเป็นการใส่ ยู ไอ ดี นะครับผมนะโอเคเมื่อเราใส่แล้วนะครับเราก็ ไปหาดูตรงนี้นั่นเองเนาะไปหาดูข้างล่างต่อนะว่าเราต้องทำอะไรบ้างเนาะ ในส่วนของข้างล่างนี้ก็คือจะมีกระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์ เอส เอ็ม เอส นะครับแล้วก็อันนี้คือเป็นจำนวนที่เราเชิญคนมาเล่นแอปนะหรือเชิญเชิญคนมาเล่นแอปพลิเคชันนี้เกมนี้นั่นเองเนาะส่วนนี้คือเป็นคะแนนเนาะเราได้รับคะแนนจากการที่เราเชิญนะครับจากการที่เราเชิญนะซึ่งเป็นการเชิญสองวิธีด้วยกันนะครับวิธีแรกแค่เรากดแชร์อย่างเดียวเราก็จะได้รับคะแนนวิธีที่สองเรากดแชร์เพื่อนของเรานั้นต้องสมัครผ่านลิงก์ของเราเราถึงจะได้รับคะแนนต่อมานะครับ ส่วนการถอนเงินนะครับส่วนการถอนเงินก็สามารถถอนได้ตั้งแต่ True Money Wallet แล้วก็ เอส เอ็ม เอส ในส่วนของการเติมเงินมือถือนั่นเองนะครับ โอเคการถอนเงินนะครับขั้นต่ำอยู่ที่สิบบาทนะครับสูงสุดอยู่ที่หกร้อยบาทต่อวันนะครับตรงนี้นะถ้ารวมทั้งหมดแล้วถ้าเราสามารถที่จะถอนเงินทั้งหมดนะเราสามารถทำเงินได้สูงสุดวันละ หนึ่งพันสามร้อย บาทด้วยกันเนาะซึ่งกิจกรรมนี้มีเวลาจำกัดทุกคนนะครับ ตอนนี้นะครับอ่าก็เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า เดือนเมษายนหมดเขตวันที่ สิบสอง เดือนพฤษภาคมนะครับอ่าตอนนี้นะครับอันนี้คือเป็นในส่วนกิจกรรมจัดอันดับนะครับข้างล่างนี้เนาะ ส่วนข้างบนนี้สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องเชิญเนาะเราต้องเชิญเราต้องโปรโมทแอปให้คนมาเล่นกิจกรรมนี้ให้คนมาเล่นแอปพลิเคชันนี้นั่นเองนะครับถ้าเราไม่แนะนำถ้าเราไม่เชิญใครมาเล่นเราก็จะมีคะแนนน้อยมากทุกคนนะ เดี๋ยวเรามาคำนวณมาคำนวณดูนะวันนี้วันที่สามสิบนะหมดเขตวันที่สิบสองนะครับสามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบ สามสิบนะหนึ่ง สอง สามสิบสองก็เป็นอีกสิบสามวันเนาะสิบสามวันถ้าเราไม่เชิญนะครับเราจะได้วันละห้าสิบคะแนนคูณด้วยสิบสามนะครับ คูณด้วยสิบสามนะครับศูนย์ แล้วก็ แล้วก็ห้าคูณสามก็เป็นสิบห้านะครับ ห้าคูณหนึ่งเป็นห้า หกนะคุณจะได้รับแค่ หกร้อยห้าสิบคะแนนซึ่งมันไม่ผ่านนะครับในส่วนของการถอนขั้นต่ำเนาะถอนขั้นต่ำคุณต้องใช้คะแนนอยู่ที่ หนึ่งพัน คะแนนเนาะเพื่อนๆต้องใช้คะแนนอยู่ที่ หนึ่งพัน คะแนนเนาะอ่าถ้าเราไม่เชิญแสดงว่าเราไม่สามารถที่จะถอนเงินได้นะเพราะว่าคะแนนเราจะไม่ถึงนั่นเองนะครับผมนะ โอเคทุกคนนะอันนี้คือผมได้เชิญไปแล้วสี่สิบเอ็ดคนด้วยกันนะครับตรงนี้นะเดี๋ยวผมจะทำการเก็บรางวัลนะมันจะมีภารกิจตรงนี้อีกด้วยถ้าเราเชิญนะครับหนึ่งคนก็ได้รับมาอยู่ที่สองร้อยคะแนนสามคนก็สามร้อย ห้าคนก็ห้าร้อยคะแนนนะครับแล้วก็ในส่วนนี้คือความคืบหน้าในส่วนของเพื่อนของเราว่าเล่นไปถึงเลเวลอะไรบ้างเราก็จะรับคะแนนเพิ่มเติมด้วยนั่นเองนะครับผมผมก็กดรับคะแนนไปนะครับอันนี้เนาะแล้วก็กดรับคะแนนไปต่อนะครับแล้วก็กดตอบทุกคนนะครับ อันนี้คือเป็นคะแนนฟรีนะที่เราได้รับมาจากภารกิจที่เขาให้เราทำนั่นเองทุกคนนะ โอเคผมก็รับคะแนนไปแล้วนะครับตอนนี้ก็ได้มาอยู่ที่ สามพันสองร้อย คะแนน แล้วก็มาดูที่เพื่อนของเราปลดล็อกต่อแล้วก็กดรับคะแนนแบบนี้เลยทุกคนนะ อันนี้คือนะถ้าเรานะครับสามารถที่จะเชิญได้เนาะถ้าเราสามารถที่เชิญได้นะครับเราก็ก็ต้องเชิญแบบนี้เลยทุกคนนะเดี๋ยวผมคุณนะครับขออนุญาตเนาะเก็บคะแนนให้หมดก่อนเลยแล้วกันนะครับผม โอเคทุกคนนะครับเมื่อเรานะครับมีคะแนนแล้วนะครับ เราก็จะทำการนับถอนเงินนั่นเองนะครับ ตอนนี้ผมก็มีคะแนนอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน คะแนนด้วยกันนะครับ สองหมื่นหกพัน คะแนนเนาะก็ผมสามารถที่จะถอนเงินนะครับ อยู่ที่ประมาณ สามร้อย บาททุกคนนะสามร้อย บาทอันนี้เลยทุกคนนะสามร้อย บาทนะครับผมนะก็เดี๋ยวเรานะครับจะทำการนับถอนเงินเลยแล้วกันเนาะกดเข้าไปแล้วก็ให้เราใส่นะครับเบอร์ True Money Wallet นะครับผมนะ โอเคนะครับแล้วก็กดถอนเงินเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็กดยืนยันนะครับผมนะกดไปปั๊บเลยนะครับ ตรงนี้แล้วก็กดยืนยันไปนะครับ ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ผมก็จะทำการนะผมนะรอดูนะ รอนะครับรอดูว่าเงินนับจะเข้าไวเหมือนเดิมเลยหรือเปล่าตรงนี้เลยแล้วกันเนาะเวลานะครับสองทุ่มยี่สิบสี่นาทีนะตอนนี้ก็สองทุ่มยี่สิบห้านาทีแล้วทุกคนนะครับ ก็เพิ่งผ่านไปทุกคนนะไม่กี่วินาทีเองนะโอ้ทุกคนนะตอนนี้นะครับเงินเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนนะครับ ทั้งหมดอยู่ที่ อ่าสามร้อยบาทนะครับโอเคเราไปดูที่บันทึกการถอนเงินหรือประวัติการถอนเงินทุกคนตรงนี้เลยเนาะกดเข้าไปปั๊บเลยนะครับอันนี้เลยทุกคนนะเงินเข้ามาแล้วทุกคนนะสามร้อยบาททุกคนนะเขาเขียนว่าสำเร็จนะครับก็เงินเข้ามาแล้วทุกคนนะในส่วนของบันทึก สะสมคะแนนหรือประวัติคะแนนก็ได้ทำการนะลบ หนึ่งหมื่นห้าพัน คะแนนแล้วเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับตอนนี้ก็เหลือคะแนนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คะแนนแล้วทุกคนนะครับตรงนี้นะก็แสดงว่านะครับแอปพลิเคชันนี้นะครับยังสามารถที่จะทำเงินได้จากการทำกิจกรรมของเขานั่นเองเนาะซึ่งกิจกรรมของเขานั้นนะครับเราต้องเชิญคนมาเล่นแอปถ้าเราไม่เชิญล่ะเราก็ไม่สามารถที่จะถอนเงินได้ได้จากแอปพลิเคชันนี้นั่นเองทุกคนนะก็ประมาณนี้เลยเลยแล้วกันเนาะถ้าใครสนใจก็ไปดาวน์โหลดแอปแล้วก็ทำตามที่ผมสอนได้เลยนะครับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนทุกคนนะเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ